ครับกลับมาช่วงนี้นะครับเมื่อสักครู่ได้เห็นปฏิบัติการของคสช.คุณณัตยา
ค่ะ
ผมมีความชื่นชมมากใครจะว่ายังไงผมก็ไม่ทราบจริงนะผมมีความรู้สึกว่าทันทีที่มีการประกาศใช้กฎอัยการศึกสิ่งที่เราได้เจอก็คือบุคคลต้องสงสัยชายชุดดำและอาวุธสงคราม
อืม
ซึ่งหลายๆคนพูดก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ข่าวลือเป็นการมโนเป็นการคิดเอาเองแต่วันนี้มันจับให้เห็นและมันเจอของจริงนะครับและมันก็จะเจอกันอย่างต่อเนื่องแบบนี้เพราะว่าคนที่มีพกไม่ได้กลุ่มเป้าหมายโดนตรวจค้นที่บ้านพักอันนี้ต้องระวังนะครับแต่พูดถึงการออกหมายเรียกบุคคลสำคัญวันนี้ก็ยังมีบุคคลสำคัญเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะคุณณัตยานะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างล่าสุดนะคะ ทางด้านของคสช.ก็ได้เรียกบุคคลให้มารายงานเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เพิ่มเติม2คนนั้นก็คือนายขันชัยบุญปานค่ะ ซึ่งเป็นประธานกรรมการบริษัทมติชนจำกัด แล้วก็นายบรรณพจน์ดามาพงศ์นะคะ ซึ่งเป็นพี่ชายของคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรนะคะ โดยในให้บุคคลที่มีรายชื่อเนี่ยเข้ามารายงานตัววันนี้นะคะ
ครับ
ส่วนทางด้านของนายถากุลบุญปานผู้จัดการทั่วไปของบริษัทมติชนเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนของนายขันชัยได้เดินทางมายื่นหนังสือชี้แจงนะคะ แล้วก็ยืนยันถึงเหตุผลที่นายขันชัยไม่สามารถเดินทางเข้ารายงานตัวได้ เนื่องจากว่ายังพักรักษาตัวอยู่ภายในโรงพยาบาลมานะคะ
คือยังป่วยอยู่ลูกชายก็เลยมาแทนคุณพ่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปปักหลักรายงานนะครับคุณวิลาสินีสงบวาจา มีรายงานพิเศษชิ้นนี้มาให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดไปติดตามกับคุณวิลาสินีกันครับเชิญครับ
ความสงบแห่งชาติได้เรียกบุคคลมารายงานตัวเพิ่มเติม2คนนะคะโดยนายขันชัยบุญปานค่ะได้ส่งตัวแทนมาชี้แจงถึงสาเหตุที่ไม่เข้ามารายงานตัวในวันนี้เนื่องจากว่ายังเข้ารับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนื่องจากว่ามีอาการป่วยนะคะขณะเดียวกันก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนนั้นเข้าทำงานในพื้นที่ยกเว้นเฉพาะผู้สื่อข่าวสายความมั่นคงค่ะ บรรยากาศการเรียกบุคคลเข้ารายงานตัวเพิ่มเติมของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่หอประชุมกองทัพบกเทเวศช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยมีพนักงานและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะวันนี้ทางคสช.ได้ออกคำสั่งเรียกนายขันชัยบุญปานประธานกรรมการบริษัทมติชนจำกัดมหาชนนายบรรณพจน์ดามาพงศ์พี่ชายคุณหญิงพจมาน ป้อมเพชรอดีตภรรยาพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมารายงานตัวทั้งนี้นายทาคูณบุญปานผู้จัดการทั่วไปบริษัทมติชนจำกัดมหาชนได้เป็นตัวแทนเข้าชี้แจงกับทางคสช.แทนนายคันชัยที่ยังเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระราม 9ที่ได้เข้ารับการรักษาเกี่ยวกับโรคหัวใจขณะที่บรรยากาศภายนอกนั้นนะคะผู้สื่อข่าวก็ยังใช้พื้นที่บริเวณริมฟุตบาทตรงข้ามกับหอประชุมกองทัพบกติดตามความเคลื่อนไหวของบุคคลที่มารายงานตัวในวันนี้อย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ทหารเองไม่ได้อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปทำงานภายในพื้นที่หอประชุมกองทัพบกยกเว้นผู้สื่อข่าวที่ประจำอยู่สายความมั่นคงทศฤทธิ์ วัฒนาราชถ่ายภาพวิลาสินีสงบวาจาทีมข่าวการเมืองความมั่นคงรายงาน
ค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะครับคุณวิลาสินีครับไปติดตามรายงานให้ได้รับชมกันก็เป็นบรรยากาศอัปเดตทุกๆวันนะครับเพราะว่าที่หอประชุมกองทัพบกก็จะมีบุคคลที่มีรายชื่อบางคนก็มาบางคนก็ไม่มาบางคนก็หลบหนีสมบัติบุญงามอนงก็เลือกที่จะหลบหนี
ใช่ค่ะ อืม
นะครับก็ต้องรอดูกันว่ายกระดับกันอย่างไรเพราะอย่าลืมนะท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ผมมีรายงานข่าวมาบอกว่าบุคคลที่ไม่ไปรายงานตัวตามรายชื่อเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ถ้าต่างจังหวัดเขามีชุดเฉพาะกิจนะลงไปค้นที่บ้านเลย
เป็นชุดไล่ล่าด้วยไหมคะ
เป็นชุดเลลาเลยนะไปค้นที่บ้านนะครับอันนี้ต้องระวังดีๆถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรมากมายมารายงานตัวก็ไม่เห็นจะมีอะไรนะครับลุงยิ้มตาสว่างก็ยังยิ้มแฉ่ง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ คือหลายๆคนที่เดินทางเข้ารายงานตัวบางคนก็ มีการ ถูก ควบคุมตัวไว้หนึ่งคืนอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็กลับบ้านได้เลยจริงๆแล้วก็คือทางคสชเองก็จะมีการพูดจาแล้วก็สอบถามข้อมูลอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ
ครับ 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 เอาละครับไปดูข่าวสังคมอาชญากรรมในภูมิภาคกันนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับพอดีว่าผู้สื่อข่าวของเราก็ส่งข่าวเข้ามาหลายจุดหลายพื้นที่มันมีอยู่2ที่มีที่จังหวัดนครปฐมแล้วก็มีที่จังหวัด
ค่ะ
ชลบุรี
ชลบุรีใช่ไหมคะ
ผมไปนครปฐมแบบด่วนๆนิดนึงก่อนก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนนะครับของสภ.เมืองนครปฐมเนี่ยเขาก็ไปติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายศาลเนี่ยนะครับคดีฉ้อโกงทรัพย์นะครับชื่อนางสันสนี
ค่ะ
วณิชกิรติ คนนี้เนี่ยก่อเหตุนะครับฉ้อโกงทรัพย์มูลค่ากว่า 400 ล้านบาท
ค่ะ
โดยการเขาเรียกว่าทำเหมือนคล้ายๆกับแชร์รวบรวมหุ้นกันแล้วก็ไปประมูลซื้อเพชรนะครับแรกๆเนี่ยเขาบอกว่าให้อัตราในกำไรที่ดีมากให้ดอกเบี้ย
อืม
จากเงินลงทุนเนี่ยนะครับ10%ก็จ่ายกันอยู่ตลอดนะครับเพื่อจะล่อให้เหยื่อตายใจพอได้เงินกองกลางมากยิ่งขึ้นแล้วก็หอบเงินนี้หนีเหตุการณ์มันต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี
อืม
2553 ถึง 2556 นะครับพฤติกรรมนี้ก็ไปหลอกลวงฉ้อโกงจนชาวบ้านตอนนี้ทุกข์ระทมอย่างหนักเพราะว่าตอนแรกมันก็ได้เงินนะ
ค่ะ
เงินต้นพร้อมดอกก็คิดว่าการลงทุนนี้เขาก็ไปซื้อเพชรจริงก่อนจะหลงเชื่อก็พาไปดูนี่ร้านเพชรของฉันนี่ร้านเพชรของหลานฉันก็เป็นเครือญาติกันสร้างความเขาเรียกว่า
อืม
ตายใจอะตายใจว่าเขามี
อ่า ไว้ใจตายใจอย่างนี้ค่ะ
เพชรจริง สรุปแล้ววันนั้นที่ไปนี่ไม่มีใครรู้จักคนนี้เลยเพราะเจ้าของร้านเพชรก็ไม่รู้จักก็เป็นเหมือนคนมาแนะนำร้านก็มีประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้ว
อืม อืม ค่ะ
นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ค่ะอัน
ไปดูที่จังหวัดชลบุรีนิดนึงนะครับที่ชลบุรี
จากเรื่องของการตุ๋นแชร์เพชร อันนี้มาดูเรื่องของการทวงหนี้ ต้องบอกว่าเป็นการทวงหนี้นอกจากทวงหนี้โหดแล้วเนี่ยพออ่านรายละเอียดไปปุ๊บโอ้โหมันมีแบบนี้ด้วยเหรอคุณอุดร
เป็นยังไง
ไม่น่าเชื่อ คือเมื่อวานนี้นะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่จังหวัดชลบุรีค่ะทางสภ.สัตหีบนะคะได้ไปจับกุมแก๊งเงินกู้นอกระบบนะคะได้ผู้ต้องหาทั้งหมด7คนด้วยกันนะคะโดยพฤติกรรมของทั้งหมดเนี่ยเนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากนางสาวจันเพ็ญราชแก้วนะคะซึ่งเป็นคนดูแลบ้านหลังหนึ่งที่ในสัตหีบเนี่ยเขาบอกว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวน7คนด้วยกันขับรถเข้าไปจอดที่บริเวณหน้าบ้านแล้วก็ใช้ครีมตัดกุญแจเนี่ยแล้วก็กรูเข้าไปในบ้านไปยกเอาทรัพย์สินที่อยู่ภายในบ้านทั้งหมดนะคะทาง คุณจันเพ็ญซึ่งเป็นคนเฝ้าบ้านก็เห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยติดตามจับกุมตัวได้ทั้งหมด7คนด้วยกันนะคะสืบสวนสอบสวนไปไปมามาถึงทราบว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแก๊งทวงเงินกู้นอกระบบนะคะโดย บ้านดังกล่าวเนี่ยทางกลุ่มนี้มาทวงเงินกับทางด้านของคุณบรรเจิดทองก้อนนะคะซึ่งยืมเงินจากนายทุนของตนเองมาจำนวนเงิน 200,000 บาทด้วยกันและจะต้องส่งดอกเบี้ยวันละ 4,000 บาท
4,000 บาท
วันละนะคุณไม่ใช่เดือนละ
โอ้โหจะทำอาชีพอะไรเนี่ยวันละ 4,000 บาท
วันละ 4,000 บาทแบบว่าตกเดือนละเฉพาะดอกเนี่ยเดือนละ 120,000 บาทคิดเป็นดอกเบี้ยร้อยละ 60% นะคะแต่ปรากฏว่าพอไปถึงบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยก็ไม่พบตัวเจ้าของบ้านนะคะก็เลยเอาครีมตัดกุญแจแล้วก็ ถือวิสาสะบุกเข้าไปในบ้านไปยกข้าวของทรัพย์สินเงินทองต่างๆที่มีค่าออกไปเพื่อที่จะไปเป็น ค่าดอกเบี้ยนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาทั้งหมดนะคะว่าพกพาแล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะก็รวมถึงยังมีข้อหาทำให้ทรัพย์สินเสียหายนะคะแล้วก็ร่วมกันประกอบธุรกิจสินเชื่อโดยไม่ได้รับอนุญาต
ครับ เจ้าของบ้านเนี่ยเขาใช้กุญแจเปิดเข้าบ้านเขานะ
ค่ะ
ไอ้บุกลุกเนี่ยนะเอาครีมไปตัดเลยไม่อยู่ใช่ไหมตัดฉับเสร็จแล้วก็อยากได้อะไรก็ขนเอาไป
คุณอุดรฮะ
นะครับ
ดอกเบี้ยวันละ4,000เรียนทำงานเนี่ย
อ๋อนี่ 4,000 นี่คือดอกไม่ใช่เงินต้นเหรอครับ
ใช่ดอกเบี้ยวันละ4,000 บาทรวมแล้วตกเดือนละ
จะทำงานอะไรอ่ะ
120,000อ่ะ โอ
โอ้้ย
ย ตาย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 จริงๆต้องบอกว่าพออ่านรายละเอียดแล้วตกใจมากเจอดอกวันละ4,000
สุดโหดนะฮะ
บาทเนี่ยแต่คือ ดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันผิดกฎหมายชัดเจนตรงนี้นะ
ครับ
ตรงทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจคงต้องเข้าไปดูแลตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ
ครับ เอาละครับเราทิ้งท้ายนิดเดียวนะพอมีเวลาครับท่านผู้ชมครับเราจะไปชมหนึ่งความอัดอั้นตันใจของน้องที่เป็นทหาร
ค่ะ ค่ะรู้สึกว่าจะอยู่ทางภาคใต้
อยู่ในพื้นที่ 3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
ต่อสู้เสียสละ วันก่อนนั้นมีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับไปต่อต้านทหารแล้วก็ไปชูป้ายบอกว่าเก่งนักหรืออย่างไรเก่งแบบนี้ทำไมถึงไม่ไปอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม อืม
เสื้อผ้าอาวุธปืนที่ใส่เนี่ยเงินภาษีประชาชนนะ
ค่ะ
น้องคนนี้อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับมีความเขาเรียกว่าคืออยู่ในพื้นที่ก็ต้องเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ในการดูแล
ก็มีความเครียดในระดับหนึ่งแล้วด้วยนะ
ความปลอดภัยของพี่น้องแล้วก็ดูแลชีวิตของตนเองด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มาเจอภาพเหตุการณ์แบบนี้เห็นมวลชนแตกแยกกันเขาก็รู้สึกอัดอั้นตันใจ
ค่ะ
ขอระบายผ่านโซเชียลมีเดียเราเปิดเวทีตรงนี้นะครับให้น้องเขาได้พูดแล้วก็ไปฟังเสียงเขาดูแล้วก็ลารายการไปพร้อมกับคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
พวกผม สวัสดีครับ ผมเป็นทหารชายแดนใต้คนหนึ่งเหมือนกันนะครับ พอดีผมไปเจอ คลิปบางคลิป ที่บอกว่าไม่รู้จะมีทหารไปทำไม อยู่เป็นทหารไปก็เปลืองภาษีใช้ภาษีชาวบ้านไปเปล่าๆผมจะบอกอะไรให้นะครับ ชุดที่ผมใส่ทุกอย่าง เสียเงินเองครับ ชุดสั่งตัดชุด1,800หักในเงินเดือนครับ เงินเดือนทหารจะเอาจริงๆ 4,000 กว่า บวกค่านู่นค่านี่ตกแล้วก็ประมาณ 8,000 8,000 หักค่าข้าวค่าน้ำหักทุกอย่าง แล้วคุณจะบอกว่า พวกผมเปลืองภาษี แล้วที่คุณบอกว่าให้ไปเก่งที่ชายแดนใต้นี่นะครับผมอยู่ชายแดนใต้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าไม่มีทหารคนไหนทำหน้าที่ไม่มาอยู่ที่นี่ไม่ไปอยู่ชายแดนไม่ไปรบกับเขมร พวกคุณจะไปรบไหม พวกคุณจะไปรับกระสุนแทนพวกเขาไหม คุณไม่รู้หรอกครับ ว่าอยู่ห่างบ้านห่างเมืองต้องจากพ่อจากแม่จากลูกจากเมียมา มันรู้สึกยังไง บ้านก็ไม่ค่อยได้กลับ ต้องเดินเสียงระเบิดเสียงลูกปืนทุกวัน แล้วคุณจะบอกว่าไม่รู้จะมีทหารไว้ทำไม ถ้าไม่มีทหารจริงๆนะครับ ป่านนี้คงไม่มีประเทศไทยเหลือ หรือว่าคุณจะบอกว่าพวกคุณจะรบกับเขมรเอง ถ้าคุณไม่อยากให้มีทหารอย่างพวกผมอยู่ได้ครับ คุณมาเลยครับรับปืนรับชุดรับเสื้อผ้าจากผมไปเลยครับรับเงินเดือนด้วยแล้วคุณก็ไม่ต้องเสียภาษี เอาและอีกอย่างผมจะบอกให้นะครับทหารก็ต้องเสียภาษีนะครับ